สูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเร สุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเร ทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต ตัณหาโปโนภวิตังนันทิรายังโยตัสสะเยวตัณหายะอาเสสวิราคนิโร
ยิ่งขึ้นไป เมื่อเราให้ความดีความสุขแก่บุคคลอื่นความดีความสุขนั้นก็จะสะท้อนย้อนกลับมาหาเราผู้ให้ เหมือนยิ้มให้กระจกทินนางเตตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส
ทุกคน อ่า สาธุ เดี๋ยวมัน อ่าจุดธูปเทียนนะเสร็จแล้วเราก็จะได้ทำการบูชานะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหันเต หิ นวะคุเนหิ สัมมาระเหล่านี้ ขึ้นชื่อว่า ความเป็นผู้ขัดสน จนทรัพย์ จะได้เวียนเทียน จะตั้งกองไปออกอากาศออกทีวี ปุญญกัสสติอิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถ ปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน พุทโธภะคะวะติสวะขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกภะมีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะ
ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะ
เอาเอาแต่ดอกไม้ เอาดอกไม้วางไว้แล้วก็เอาเทียนตั้งรอบจุดที่ขอบขอบไอ้ ฐานพระเนี่ยข้างข้างล่างนะไม่ต้องไปจุดพญานาค จุดธูปและอธิษฐานปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์แสงสว่างทางด้านจิตใจ เราจะได้มีโชคมีลาภ เสร็จแล้วก็เอา สถานที่ สถูปบูชา อธิษฐานเสร็จเรียบร้อยเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเราก็จะได้มาสวดมนต์ต่อนะ เทียนเทียนตั้งฐานบูชาทางธูป เรียบร้อยนะเราก็ขึ้นมาไปเข้าห้องน้ำทำกิจส่วนตน นะเราก็จะได้ ทำกิจกรรมต่อ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
รานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิอาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
อย่าพูดอย่าพูดใส่ไป อ่าใส่ไป วางให้เรียบร้อย อ่า เสร็จแล้วก็เดิน ด่าคน เออลำดับขั้นตอนวางไว้ สาธุสาธุ เดินตามลำดับอย่าแซงคิวอย่าแซงคิว one by one อ่าไปคนเดียวหรือไง เออเออเอาไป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 สู่ที่ชอบที่ชอบ อ่าอย่าขาดช่วงอย่าขาดช่วง ไปเดินไปเดินไปทางนู้น เราจะได้ไปออกทีวี เป็นบุญของเรานะเป็นบุญของเรา อ่าสาธุ นี่ ที่ไหนเขาทำกันโอ้โหใส่บาตรพระเต็มวัด โอ้พระมีสององค์แล้วขนกันมา ไปที่พิธีนะไปที่พิธี ค่อยไปเดินไปออกไปทางโน้น เป็นบุญปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า ส่งทำบุญปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้มีโชคมีชัยมีลาภ คนมีบุญไปที่ไหน คือมันคนต้อนรับ ไปที่ไหนก็มีโชคมีชัยมีลาภนะ เราได้ทำบุญกันอธิษฐานให้ดี ปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์นะ เอาสาธุนะ อ้าวเข้าประจำที่เราได้รับพรนะรับพร เราได้มีโอกาสได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรม แล้วก็ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เรียกว่าทำบุญส่งท้ายปีเก่าแบบวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่แบบวิถีพุทธ ทำชีวิตของเราให้มีค่า ชีวิตของเราจะมีค่ามีราคาอยู่ที่การทำความดี เพราะฉะนั้นเราได้ปฏิบัติธรรม ใครจะไปกลับไปตอนเช้าก็ให้ทานข้าวก่อนนะให้เป็นมงคล ทานข้าวแล้วจึงกลับ แล้วก็นอกจากที่เราได้มาปฏิบัติธรรมกันแล้ว ที่ศูนย์ธรรมคลายทุกข์เนี่ย เราจะมีปฏิบัติธรรมกันทุกเสาร์อาทิตย์กลางเดือน ที่อาทิตย์ที่สามกลางเดือน อาทิตย์ที่หนึ่งเราไม่ทำ อาทิตย์ที่สองนะ อาทิตย์ที่สามกลางเดือน อาทิตย์ที่สี่ปลายเดือนไม่ไม่ทำ เพราะว่า หวยกิน ถึงเวลาก็มาปฏิบัติธรรมวัน จะมาวันศุกร์ก็ได้วันเสาร์ก็ได้ มาปฏิบัติเช้ามาวันศุกร์ตอนเย็นมา แต่โทรบอกก่อนเราจะรู้ใครมาจะได้เตรียมต้อนรับ ก็วันศุกร์ วันเสาร์ปฏิบัติวันอาทิตย์ คนไหนพอปฏิบัติธรรมเสร็จวันอาทิตย์ตอนเย็นเราก็กลับ หรือจะกลับเช้าวันจันทร์ก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าสถานที่ตรงนี้เป็นที่อำนวยการปฏิบัติธรรมเปิดโอกาสให้พวกเราได้มีโอกาส ได้มาร่วมปฏิบัติ ถามว่ามาปฏิบัติแล้วจะ บำรุงหรือไม่ ทางศูนย์ปฏิบัติเราไม่คิดนะ ไม่ทำก็ได้ทำก็ได้ แต่อาจารย์ว่าทำดีกว่า การมาปฏิบัติธรรมชีวิตของเราเนี่ยญาติโยม ไม่ใช่ว่ามันอายุมากขึ้นเราจะดีขึ้นไม่เกี่ยว ชีวิตของเราจะมีค่ามีราคาก็อยู่ที่การทำดีนี่แหละทำดีหนีชั่วนี่ก็เป็นวิธีการ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ต้นจนจบทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน บัดนี้เราจะได้ ร่วมกันกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษของเราคือคุณพ่อคุณแม่ปู่ตายายยายลูกหลาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอีกบุญละวันนี้ตั้งใจนะบุญใดกุศลใดที่พวกเราได้มาร่วมทำบุญบุญกุศลส่วนนี้จงสำเร็จแด่คุณพ่อคุณแม่ปู่ตายายยายเจ้ากรรมนายเวรเทวาอารักษ์พระภูมิเจ้าที่สรรพสัตว์ทุกหมู่เราจงมาร่วมอนุโมทนาบุญกัน บุญกุศลส่วนนี้ที่ทำแล้วขอให้อำนวยอวยชัยคณะญาติโยมทุกคนทุกท่าน มีโชคมีลาภในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อและก็เป็นปัจจัยเพื่อความพ้นทุกข์นะถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้จงทุกประการด้วย เทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา ติโย วิวัจจันตุสัพพะโร วินัสตุมาเตภวัตวันตราย โย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒ
ธา
ปัจจายโน จัตตารโอธรรม
มา
วัฏันติอายุวันโน สุขัง
ภา
ภะลังวตุสัพพมังคลัง
ราคัน
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัส
ตา
โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
รา
ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโส
ติ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก
ขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต สาธุสาธุ